สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ อีกคลิปหนึ่งนะคะป้าเปียกกับคุณลุง อ่าต้องหันทางนี้คราวนี้มัน <laughs> กล้องหน้ากล้องหลังนะคะ อ่ากำลังเดินทางจะไปทำงานนะคะ ไปอบรมนะคะ ก็ คงจะหลายวันอยู่ เพราะว่าทุกวันนี้ทำไมป้าลุงจะต้องยังไปอบรมอยู่นะคะ วัยเกษียณแล้วปูนนี้ยังต้องไปอบรมอะไรอีก ป้ากับลุงก็ยังทำงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือ เด็กเด็กช่วยเหลือนักเรียนอยู่นะคะ ยังมีโครงการพัฒนาเด็ก อยู่ในงานของเรานะคะ เพราะว่า ทุกท่านก็คงจะทราบข่าวคราวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเด็กๆนี้ก็ น่าเป็นห่วงมากนะคะ ในแต่ละวันนี้เราก็ได้ยินข่าวคราวที่น่าเศร้าใจจริงๆด้วย และทีนี้ก็ เราไปอบรมเพื่อเป็นการต่อยอดเพิ่มเติมความรู้ทำงานเกี่ยวกับเด็กนี้เราทำงานหลาย หลายแง่หลายมุมมองหลายอู้สารพัดหลายหลากหลาย ในการที่ทำงานกับเด็กๆนี้นะคะกับกับเยาวชน เราจะต้องรู้ มีทั้งองค์ความรู้มีทั้งความเข้าใจนะคะในการที่จะดูแลสอนเด็กและก็เยาวชนที่จะให้เขาเป็นคนที่เข้มแข็ง ไม่เปราะบางสามารถสู้กับวิกฤตเศรษฐกิจหรือแม้แต่วิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม ไม่ว่าจะเป็นการเอาตัวรอดจากสิ่งเสพติดต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเอาตัวรอดจาก ค่านิยม นะคะค่านิยม
พญานาคหลายพัน
ที่มัน เปลี่ยนแปลง โลกของเราเปลี่ยนแปลงทุกวันแถมยังถูกซ้ำเติมโดยเศรษฐกิจและก็โรคภัยไข้เจ็บนะคะที่เข้ามาหลากหลายสายพันธุ์ทำให้เราต้อง ระมัดระวัง ต้องระมัดระวังจริงๆนะคะเพราะว่าถ้าหากเราเผลอหรือประมาทแม้แต่นิดเดียว ภัยพิบัติก็อาจจะมาถึงตัวได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอ่อดูแลแล้วก็สอนผู้ปกครองนะคะพี่น้องของเราและก็เด็กๆให้เฝ้าระวังอยู่ตลอด นะคะไม่ว่าจะเป็น มุมไหนของชีวิตนะคะ คือถ้าเด็กๆมีจิตใจที่เข้มแข็งไม่เปราะบาง คิดเป็นนะคะ รู้รอบรู้จักรอบคอบนะคะคิดเป็นแล้วก็เข้มแข็งรู้จักคิดได้นะคะอันตรายก็จะมาไม่มาใกล้เขาในว่าด้วยเรื่องการ ทำร้ายจิตใจนะคะ และก็เรื่องของความปลอดภัยด้านร่างกายก็เหมือนกันนะคะ ก็จะต้องดูแลเหมือนกัน ร่างกายก็คือเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บจะทำอย่างไร จะจะปฏิบัติตนอย่างไร บางทีที่เราเจอครั้งแรกนะคะ เราก็มีการปรับตัวที่เขาเรียกว่า new normal ใช่ไหมคะ ก็วิถีชีวิตใหม่ดำรงชีวิตอย่างไร เราก็ได้ปฏิบัติตนกันมา จนเรารู้แล้วว่าเราจะปฏิบัติตนอย่างไร แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีเฉพาะโรคโควิดนะคะ แต่มันก็มีโรคอื่นตามมาอีกเยอะแยะนะคะ โรคอุบัติใหม่ที่เกิดขึ้นเรื่อยๆตลอดมา ทำให้เราจะต้องตามติดให้ทันนะคะ รู้รอบรู้ รู้ชัดนะคะ เพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับคนในครอบครัวให้กับตัวเอง ให้กับคนที่เรารักคนที่รักเรานะคะ ยังไงเราก็ต้องเลยต้องมีการอบรม ต่อเนื่องต่อยอดองค์ความรู้เพื่อเราที่จะได้ทันกับโลกนะคะ ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเราจะรับมือกับโลกนี้อย่างไรนะคะ ป้ากับลุงก็ยังทำงานนะคะ ก็ยังทำงานเกี่ยวกับเรื่องการให้ความรู้การสอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสอนพี่น้อง การสอนผู้ปกครอง การสอนเด็กๆเยาวชนนะคะ เราก็เลยต้องเพิ่มเติมความรู้อยู่ตลอดนะคะ อบรมบ่อยๆ อบรมด้านนู้นด้านนี้มีหลายด้านนะคะ ชีวิตมนุษย์ ที่สำคัญเราสอนเด็กแบบองค์รวมทั้งสี่ด้านนะคะ ด้านการเรียนรู้ ด้านสังคมอารมณ์ ด้านสุขภาพร่างกาย แล้วก็ด้านจิตใจหรือด้านจิตวิญญาณนะคะ ก็ต้องดูแลให้ครบองค์รวมในการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ ในการที่จะก้าวเข้าไปสู่ไม่ต้องไม่ต้องเรียกว่าไม่ต้องแย่งชิงความเป็นหนึ่งแล้วตอนนี้ก้าวไปสู่ความรอดนะคะ เอาเอาเป็นว่าแค่ได้รอดอยู่ในโลกใบนี้อย่างปลอดภัยก็ดีแล้วทุกวันนี้ อาจจะไม่ต้องแข่งขันการเป็นหนึ่ง แค่แข่งขันให้อยู่รอดได้แบบปลอดภัยปกติสุขในโลกใบนี้ก็ดีแล้วนะคะ คนทุกวันนี้ เขาบอกว่าโลกเราจะอยู่ได้ไม่ได้แย่งชิงความเป็นหนึ่งแล้วนะคะ ทุกวันนี้ แต่ต้องอยู่ด้วยความช่วยเหลือเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะคะ หากเราไม่มีความช่วยเหลือไม่มีความเอื้ออาทรให้กันแล้ว โลกนี้จะอยู่ยากมาก เพราะว่าคนที่เป็นหนึ่งเดียวจะโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่แบบคนเดียวโดดเดี่ยวไม่ได้นะคะ ต้องแบบเอื้อกัน ต้องแบบเกื้อกูลกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไป อยู่กันไปแบบ เพื่อน แบบพี่น้อง มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมีมิตรสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ไม่สร้างศัตรู และมีคำหนึ่งที่ฮอตฮิตมากในโลกโซเชียลที่ป้าได้ยินบ่อยๆก็คืออย่าผลักมิตรให้เป็นศัตรูโดยเฉพาะคนที่มีมิตรที่ดีอยู่แล้วให้รักษามิตรภาพนั้นเอาไว้นะคะ อ่านะให้ให้มีเพื่อน มีมิตรที่รักมีคนที่รักมากกว่าคนที่เกลียดชังกันนะคะ แล้วเราจะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆของโลกที่มันมีวิกฤตการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเห็นไหมคะ เอ่อไม่ใช่ด้านเดียวทั้งภัยธรรมชาติ ภัยจากพายุ น้ำท่วมน้ำป่าภัยจากไฟก็มีอยู่บ่อยๆ ทำไมล่ะฤดูฝน ไม่น่าจะมีไฟไหม้แต่มันก็มีไฟไหม้ตลอดด้วยการมีเอ่อ คลังนู่นนี่นั่นระเบิดเห็นไหมคะมันมีไฟเกิดขึ้นได้ทั้งๆที่เป็นฤดูฝนแล้วก็ฝนตก ทางหนึ่งก็น้ำท่วมอีกทางก็ไฟไหม้เห็นไหมคะ มันเป็นการที่เราจะต้องสู้กับวิกฤต ต่างๆด้วยความรัก ความเป็นมิตรสัมพันธ์ที่ดีต่อกันจริงๆมนุษย์เราจึงจะ สามารถจับมือกันร่วมเดินฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างน้ำท่วมเนี่ยก็มีการช่วยเหลือน้ำท่วมใช่ไหมคะที่ไหนท่วมมากๆตรงไหนที่พอจะช่วยกันได้เราก็จะเห็นภาพนั้นอยู่บ่อยๆก็คือ เอ่อพี่น้องจังหวัดหรือที่ไหนไม่ท่วมก็มีการระดมกำลังกัน ข้าวสารอาหารแห้งถุงยังชีพ ไปแจกไปช่วยเหลือเห็นไหมคะเราอยู่ได้ด้วยความรักความเมตตาและมิตรสัมพันธ์มิตรภาพที่ดีต่อกันจริงๆมนุษย์โลกเราจึงจะอยู่ด้วยกันได้ถ้าหากประเทศเราไม่เจอต่างประเทศเจอหนักๆเราก็มีการระดมกำลังช่วยกันเห็นไหมคะ ก็เอาไปช่วยประเทศต่างๆที่เขามีปัญหาแบบนี้ และถ้าหากไทยมีวิกฤต เยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภัยแล้งหนักหนาสาหัสขาดแคลนอาหารหรือน้ำท่วมหนักๆก็ขาดแคลนอาหารได้เหมือนกันเขาก็จะมีการระดมความช่วยเหลือจากประเทศต่างๆมาช่วยเหลือประเทศเราบ้านเราเหมือนกัน นี่แหละนะคะเพื่อนร่วมโลกเขาว่ามนุษยชาตินี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนประเทศไหนหากเรามีความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เราก็จะสามารถรอดพ้นวิกฤตไปด้วยกันได้ สำหรับคลิปนี้ป้าเปียก็ มาเพื่อที่จะ เอ่อ เตือนสตินะคะแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันว่าหากใครเจอปัญหาอุปสรรคมากมายก็อย่าได้ท้อจนถอย ต้องค่อยๆลุกขึ้นก้าวต่อไปหากใคร มีกำลังใจและมีกำลัง ทรัพย์กำลังแข็งแกร่งพอที่จะช่วยผู้อื่นได้ก็ขอให้เราช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆให้เราสู้ๆอยู่ไปด้วยกันแล้วก็ให้ทุกคนปลอดภัยมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ